ทีมงานเบื้องหลังเล่าฉากที่ถ่ายใต้น้ำของน้ำตาลเบลล่า ต้องบอกเลยว่าเป็นสองตัวละครที่พอเจอหน้ากันทีไรก็หาเรื่องกันตลอด ตีกันตลอดเลยทีเดียวสำหรับแม่พุตานหรือเบลล่ารานี และแม่กลิ่นหรือน้ำตาลพิจักขณาในละครเรื่องพรหมลิขิตแต่ อี พี ยี่สิบสี่ ทั้งคู่ดูดีกันแล้ว หลังจากที่แม่พุตานได้ไปช่วยแม่กลิ่นที่กำลังจะจมน้ำ ล่าสุดทีมงานเบื้องหลังก็ได้ออกมาโพสต์เล่าฉากประทับใจของเบลล่า น้ำตาลขณะอยู่ในน้ำ เผยว่ารูปที่ไม่สวยแต่งดงาม น้ำตาลพยายามดันพี่เบลล่าให้ขึ้นผิวน้ำ หลังสั่งคัด แล้วพี่เบลก็พยายามคว้ามือตาลขึ้นมาด้วย รูปเบื้องหลังที่ไม่สวยแต่อยากลงที่สุด สะท้อนตัวตนของผู้หญิงสองคนนี้ได้อย่างอบอุ่น และทีมงานเบื้องหลังยังเล่าอีกว่า แค่อยากเล่าว่าสองคนนี้เขาช่วยกันเล่นและช่วยกันรอด น้ำตาลจะดันพี่เบลล่าขึ้นมาเหนือน้ำทันทีที่สั่งคัด แล้วตัวเองค่อยพยายามตามขึ้นมา ส่วนพี่เบลล่าพอเกาะห่วงยางได้ก็รีบมุดลงไปคว้ามือน้ำตาลตามขึ้นมา ผมที่อยู่ตรงนั้นก็รู้สึกประทับใจจริงๆ จนวันนี้ถามน้ำตาลว่าจริงๆใครช่วยใคร เพราะงงละ ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบคุณพี่หน่องพี่นายที่ให้โอกาสได้ทำซีนนี้นะครับ ขอบคุณพี่เบล พี่ตาลที่ตั้งใจกันมากๆครับ น่ารักเนอะ ปรบมือรัวๆเลยค่ะ